สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษาในสัปดาห์ที่สอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า กับครูเจน เหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องหน่วยเศรษฐกิจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าหน่วยเศรษฐกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องของอ่าหน่วยเศรษฐกิจนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาลที่มีต่อระบบเศรษฐกิจ สอง จำแนกความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาล สาม มีความสนใจศึกษาเรียนรู้ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปตัวชี้วัดชั้นปีที่ต้องรู้ ก็คืออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาลนะคะ อ่า ระบบเศรษฐกิจคืออะไร เรามาดูกันนะคะ ระบบเศรษฐกิจก็คือการรวมกลุ่มกันเพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่น การผลิต การบริโภค เรียกว่าหน่วยเศรษฐกิจนะคะ หน่วยเศรษฐกิจมีกี่หน่วยนะคะ เรามาดูกัน หน่วยเศรษฐกิจแบ่งออกเป็นสามหน่วย ได้แก่หน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจ และก็หน่วยรัฐบาลนะคะ หน่วยครัวเรือนหมายถึงหน่วยบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่อาศัยอยู่ในครัวเรือน ซึ่งหน่วยครัวครัวเรือนนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่เป็นทั้งเจ้าของปัจจัยการผลิต แรงงาน และผู้บริโภคนะคะ เป็นได้หมดเลยนะคะ ซึ่งรายได้ของหน่วยครัวเรือนนั้นก็จะมาจากการทำงานและ จำหน่ายปัจจัยการผลิตนั่นเอง ต่อไปหน่วยที่สองก็คือหน่วยธุรกิจ ซึ่งหมายถึง บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่นำปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือน นะคะ เพื่อไปผลิตเป็นสินค้าและบริการ เช่น บริษัท ห้างร้านที่ประกอบกิจการค้าขาย สถาบันการเงินต่างๆนะคะ หน่วยธุรกิจนะคะ มีเป้าหมายสำคัญก็คือการแสวงหาผลกำไร ซึ่งรายได้มาจากการจำหน่ายสินค้าและบริการ ต่อไปหน่วยที่สามคือหน่วยรัฐบาล ซึ่งหมายถึงหน่วยบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่อาศัยอยู่ในครัวเรือน องค์กรของรัฐที่ทำหน้าที่บริหารเศรษฐกิจ อำนวยความสะดวก จัดการบริหารนโยบาย เพื่อให้เป็นไป เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ช่วยเหลือให้หน่วยครัวเรือนจำหน่ายผลผลิตให้กับหน่วยธุรกิจได้อย่างคล่องตัวนะคะ อ่าหน่วยรัฐบาลเนี่ยมีรายได้จากการเก็บภาษี ซึ่งรายได้จากการเก็บภาษี อ่าของหน่วยครัวเรือนและหน่วยเศรษฐกิจนี้ค่ะจะนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศต่อไปนะคะ อ่าทีนี้ เมื่อนักเรียนฟังคลิปการสอนเสร็จแล้วนะคะ ครูก็มี ใบงานมาให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุด ซึ่ง เนื้อหา ในนี้นะคะ ในใบงานนี้ครูก็ได้พูดไปแล้วเมื่อข้างต้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำงานมาให้เป็นระเบียบตอบคำถามมาให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอฝากไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ